เฮ้ยเนยวันหยุดกลับบ้านมาหรือยัง
ค่ะกลับมาแล้วค่ะ
เฮ้ยบริบูรณ์วันหยุดกลับบ้านมาหรือยัง
กลับมาแล้วครับพี่
คูเมืองก่อเขาหาคูเมืองลำหนังหมู เอานะ เออเออคือไปห้ามมึงก็ไป
ไปวันหยุดกลับบ้านมาหรือยัง
ค่ะกลับแล้วค่ะ
คุณชมพู่ล่ะ
กลับเหมือนกันค่ะกลับบ้านแล้วค่ะ
อิมเมจ วันหยุดอ่ะ
ไม่ได้อยู่กับผู้ชาย
จริงเหรอ
กลับบ้านอยู่กับแม่จริง
จริงนะ
จริง
เบสวันหยุดอ่ะ
ไปไหว้พระกับแม่ค่ะ
แล้วพัทดลล่ะ ไป
ไปไหนอ่ะ งงไหมล่ะ
พัทดล กลับบ้านมาหรือยัง
ยังเลยครับพี่
เฮ้ย จัดการ
อย่าทำอะไรผม อย่าทำอะไรผม
ไปกลับบ้าน
พี่มันเลยวันหยุดมาแล้วนะ
ก็วันหยุดไม่กลับอ่ะ กลับบ้านได้แล้ว
แล้วงานผมแล้วพี่
ตาย ทำแทนได้ไหม
ได้ค่ะ
กลับบ้าน
ขอบคุณครับพี่ แม่ ลูกได้วันหยุดเพิ่มลูกกำลังจะปิกบ้านเด้อ
เราสนับสนุนให้ทุกคนกลับบ้าน ในช่วงวันหยุดกันนะครับ กลับไปกอดคนที่บ้าน แล้วกลับมาทำงานใหม่นะ
เอ้า